ครับวันนี้อยู่กับช่องบังมาแล้วอีนะครับ วันนี้ผมก็เป็นคลิปแรกเลยที่ผมจะมารีวิว ของเล่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นของเล่นจากโกดังญี่ปุ่นที่เป็นเมกาก็อดซิลล่า ปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากเห็น ถ้าอยากเห็นร่างกายของมัน ผมก็จะเอาให้ดู ไปดูกันครับ นี่ ตัวก็จะสูงหน่อย อันนี้แขนมันหักนะ นี่จะเห็นจากรอยหักตรงนี้เลยนี่ หักตรงนี้ ผมก็เอากาวตาช้างมาหยอดใส่นะ อืม แก้ไขไปก่อน อันนี้ มันจะเป็นตัวไม่มีหางนะ แต่ยืนด้านข้างก็พอดูได้อยู่ เท่ดี นี่นะ ปีหนึ่งเก้าเก้าสาม ตรงนี้ มันจะจิ้มอยู่ตรงนี้ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมันตัวเล็ก ซื้อมาประมาณร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่คือหน้าของมัน นี่อ้าปาก จุดขยับ คอหมุนได้นิดเดียว นี่แขน ข้างนี้หักนะหมุนไม่ได้ตรงนี้ แขนได้แค่นี้ กับข้อมือ ข้อมือ แล้วก็นี่ หมุนแขนได้ สามร้อยหกสิบองศาเลย ก็อาจจะติดขัดบางจุด ก็เหมือนข้างนั้นเลย มือก็หมุนได้ ส่วนขาก็จะขยับได้นิดเดียว แค่นี้ ข้อเท้าก็เหมือนกัน ข้อเท้าได้แค่นี้ นี่ อย่างที่บอกมันไม่มีหางก็จะไม่ค่อยเท่ เท่สักเท่าไหร่นะ นี่ดูหน้าชัดๆ นี่หน้าชัดๆของมัน เดี๋ยว รอดู เดี๋ยวรอดูคลิปหลังๆได้เลยนะ คลิปหลังๆก็จะมีจาก Transformer ที่ผมเอามาทำเป็นท่าภาค Rise of the Beast ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดู น่าจะตอนประมาณมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ รูดเดียวทีเดียวสองตัวเลยนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็จบไปกับการรีวิวเมกาก็อดซิลล่าปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ ผมก็จะขอลาทุกคนไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ